เอ้ยอะไรวะเนี่ย ไป สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม BloodStrike Mobile เช่นเคยนะครับผมไม่ได้มาจับนานเลยนะเผอิญว่า BloodStrike มีการอัปเดต patch ใหม่นะคือคร่าวๆก็จะมีการปรับปรุง skill 2 ตัวละครนะครับก็จะมี Kraken กับ VAL นะ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้รู้สึกเขาจะมีการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะถ้าเกิดใครอยากอ่านก็สามารถมากดในส่วนของกิจกรรม แล้วก็รูปไฟนะแล้วก็ประกาศนะครับนี่คือประกาศอัปเดตนะครับซึ่งเป็นภาษาไทยเนาะ คือ skill ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะ ที่มีการปรับปรุงไป นะครับ แล้วก็ปืนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับเดี๋ยวรอรีวิวกันในตอนที่ปืนใหม่มานะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันนะครับ แล้วก็การปรับสมดุลปืนอย่างแรกเลยคือมีปืน SVD นะเพิ่มระยะนะครับแล้วก็ KAG6 เพิ่ม damage ขึ้นนะยิงช่วง ด้านบนแล้วก็หน้าอก นะครับ ประมาณนี้ Magnum นะครับ แล้วก็ Strike Pass จะมาวันที่ 15 นะครับ 15 พฤษภาเนาะแล้วก็มากับพร้อมปืนใหม่นั่นเองนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกัน แต่วันนี้ผมจะเจาะจงตัวละคร 2 ตัวละครนี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันมีการปรับปรุงมาใหม่เนี่ย มันจะทำให้รูปแบบของเกมมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่า Kraken เนี่ย มีความสามารถที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงตัววาด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกัน ในสนามยิงปืนก่อนเลยนะเริ่มที่ตัวละคร Kraken นะครับ ซึ่งตัวละคร Kraken นะครับเมื่อเราใช้งานเนี่ยกด skill หลักใช่ไหม มันปกติเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยอีกาไปด้านหน้าใช่ไหมแต่ทีนี้เขามีการปรับปรุงใหม่นะครับในจังหวะที่อีกาพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยอีกาจะปล่อยแฟลชต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับอ่ะลองกดไปนะ เนี่ย ระยะที่ไปก็คือไกลพอสมควรนะ ถ้าเกิดเราวัดจากระยะที่เป้าใช่ไหม อันนี้มัน5เมตร10แล้วก็20 30เหมือนจะไปถึง40เมตรเลยหรือเปล่านะครับลองใหม่นะ ระยะที่มันไปนะ โอ้ไกลนี่ว่า โอ้ยมากกว่า40เมตรครับประมาณ50เมตรเลยนะในจังหวะที่อีกามันพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยมันจะปล่อยในส่วนของแฟลชไปเรื่อยๆนะอย่างเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราสังเกตที่ตัวหุ่นนะมันจะมีคล้ายๆเหมือนแสงอะไรปิดดวงตาอยู่ เนี่ย นี่คือจังหวะที่ ตัวเอฟเฟกต์มันทำงานนะ คือความสามารถของตัว Kraken เนี่ย เมื่อปล่อยไปแล้วเนี่ยใครที่โดนแฟดนะมันจะทำให้ตาพร่ามัวชั่วคราวนะครับพูดง่ายๆว่ารัศมีการมองคือมันจะแคบลง มันเหมือนคล้ายๆมีโดมอะไรมาครอบหัวเราอะไรประมาณนี้ นะครับอยู่แค่บริเวณวงนี้ไงคือไม่สามารถมองด้านหน้าเห็นได้เลยนะครับถ้าเกิดใครโดนนะ ส่วน skill รองก็คือ เหมือนจะเป็นเมื่อถ้าเกิดเราทำการสังหารหรือทำการช่วยเหลือ นะครับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย มันจะ drop ในส่วนของลูกบอล ฮิวนะ ลูกบอลเนี้ยมันจะเพิ่มเลือดให้เรา คือถ้าเกิดเราสังหารศัตรูได้นะ เนี่ยมันจะ drop ในส่วนตรงนี้เราจะต้องเดินเข้าไปใกล้นะมันก็จะเก็บลูกบอลตัวนี้นะครับ ความสามารถของ skill นี้ก็คือเพิ่มเลือดให้เรานั่นเองนะครับซึ่งอีกามันจะทะลุกำแพงทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรขวางมันได้ ไม่ว่าคุณจะมีกำแพงมีตึกราบ้านช่อง มันจะทะลุหมดเลย นะครับอย่างนี้นะ
Vortex blast engaged.
เนี่ยมันจะบินทะลุไปหมดเลย และจังหวะที่มันบินทะลุเนี่ยมันจะปล่อยแฟลชไปตามระยะทางคือไกลมากนะ40 เมตรที่ผมปล่อยไปเนี่ย ตีรวมๆเลย50 เมตรเลยนะครับจนถึงสุดเนี่ย คือกว่ามันจะหายนะในระยะเนี้ยถ้าเกิดศัตรูอยู่ก็คือโดนแฟลชรัวๆเลย นะครับ ถ้าเกิดใช้ดีๆนี่โกงมากนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัววานะ VAL ไม่แน่ใจว่าออกเสียงวาหรือเปล่านะ ก็ตัวละครนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันเพราะว่าตัวละครนี้ก่อนหน้านี้ skill เธอเนี่ยไม่ค่อยมีความหมายเลยเพราะว่า เพื่อนร่วมทีมหรือผู้เล่นคนอื่นสามารถซื้อ UAV ได้นะครับก่อนหน้านี้ skill ของวาเนี่ย มันทำการสแกนพื้นที่เหมือนกับคล้ายๆกดใช้ UAV เลยนะครับ แต่ทีนี้เขามีการปรับปรุงใหม่ก็คือ skill หลักหรือ skill ulti เนี่ยเมื่อกดใช้งานมันจะ ปล่อย
Satellite scan in progress.
คล้ายๆโดมสแกนนะ มันจะมีโดรนขึ้นมานะแต่โดรนมันจะหายไป ตรงนี้จะเป็นโดมการสแกนถ้าเกิดใครอยู่ในโดมนะหรือศัตรูอยู่ในโดมเนี่ย จะถูกสแกนนะครับ จะถูกสแกนต่อเมื่อพูดง่ายมันคือ การตรวจจับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวในนี้มันจะขึ้น
Satellite scan in progress.
mark นะแต่เผอิญว่าตัวละคร หรือตัวหุ่นเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวนะมันก็เลยไม่ถูก mark นะครับ มีแค่นี้เลยนะครับในจังหวะที่เราใช้เนี่ยผมคิดว่าเราใช้บ่อยมากในจังหวะที่บวกใช่ไหมศัตรูกำลังบวกในอาคารหรืออะไรประมาณนี้เราสามารถกดใช้ งานตัว skill นี้ได้เลย
Satellite scan in progress.
ถ้าศัตรูมีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะทำการ mark ให้เห็นในบริเวณหน้าจอเราทันทีนะครับไม่ว่าศัตรูจะอยู่หลังกำแพงหรืออะไร นะครับมันจะโชว์นะ ส่วน skill รองก็คือดีมากๆเลยนะเมื่อเราขึ้น scope นะครับตัว skill ก็คือมันจะทำการไฮไลท์ตัวละครผู้เล่น นะครับไฮไลท์ตัวละครศัตรูให้เราอัตโนมัติและความสามารถต่อมานะ เมื่อเราทำ damage กับศัตรูที่ถูกสแกนนะ มันจะเพิ่มความไว ให้กับตัวละครเรา เหมือนคล้ายๆ วิ่งไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย movement มันไวขึ้น นะครับ เฉพาะตัวละครที่ โดนสแกนนะ อย่างนี้ เห็นไหมเมื่อเรายิงปุ๊บมันจะเหมือนคล้ายๆ buff ความไวขึ้นน่ะ ทำให้ตัวละครเราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น นะครับ ส่วน skill หลักก็คือเป็น
Satellite scan in progress.
skill โดมการสแกนนั่นเองอย่างนี้นะ โอเค นะครับ หลักๆมันจะมีประมาณนี้เลย จะมี2ตัวละครที่มีการปรับปรุงใหม่ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่คือความคิดเห็นของผมนะ คือมันดีมากอะ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปเล่นจริง ว่ามันจะโหดอย่างที่ว่าหรือเปล่านะ ผมจะขอเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกัน เพราะว่า Kraken ผมเคยไปลองแล้วนะ มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ตัวละครผู้หญิงผมยังไม่เคยลองนะ ขอไปลองหน่อยละกัน
Enemy hit.
เอาเรียบร้อย เฮ้ยตัวละครเราก็สแกนด้วยเหรอ อ๋อ มันจะสแกนทั้งหมดเหรอ เยี่ยมว่ะ ตาย อย่าบอกมันสแกนทะลุด้วยอ่ะเมื่อกี้ ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้เลย เหมือนด้านจะมี2ตัวนะฮะ เพื่อนยิงอยู่อ่ะ
Enemy spotted.
ไปได้ สแกน เรียบร้อย สแกน ลงหนึ่ง ล่วง โอเค
Mega kill!
สวย นี่แหละความสามารถของมันนะ
Reloading.
คือมันดีมากเลยสแกนแบบสแกนหมู่อะ แล้วสแกนขึ้นโครงล่างตัวละครเลยนะ แล้วศัตรูก็ใช้อะเนี่ย อ่ะฮะ
Enemy spotted.
เรียบร้อย คว้าระเบิดไปดิ คว้าระเบิดไปดิ <laughs> เรียบร้อย <laughs> โคตรเจ๋ง อุ้ยรูปแบบการเล่นมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย มีตัวละครนี้เข้ามา เอาสิวะ เอาสิวะ ด้านหน้านะ ตรงไหนวะ
Enemy spotted.
ไหนอะ อ๋อ <laughs> เรียบร้อย นิ่งจัดเลย โอ้โห AG6 แล้วเพิ่ม damage มาด้วยนะ ไม่ดีได้ยังไง ด้านหน้ามีหนึ่งตัวนะเหมือนจะหมดแล้ววะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อ๋อเพิ่งเกิดกันมาเหรอ โอ้ยโดน โดนโดนโดน เราไปสมทบเพื่อนเดี๋ยวไปสแกนให้ คือจังหวะใช้จริงมันดีมากอะตัวละครนี้นะตัวละครว่า สแกน เลย
Satellite scanning.
นี่ไง เห็นจริงๆเลยอยู่ไหน ตาย โอ้ยโคตรดีแล้วก็สแกนแบบซื้อ เอ้าเพื่อนล้ม ล้มได้ยังไง อันนี้ เรียบร้อยครับจบโคตรไว <laughs> จบไวมาก โอ้เยอะจัด โหเยอะ คุณตี้เหรอ อ๋อพวกเดียวกัน เฮ้ย ขอล่วงหนึ่ง ไป สวยสวยสวย มาวะ เหมือนมาเหมือนมา ไป สวย เหมือนมาเหมือนมา ด้านในตัวหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม เอ้าหลังเรา เดี๋ยว พลาดได้ไงวะ สแกน สแกน
Satellite scan in progress.
จะได้เห็น สวย <laughs> สแกนไปเดจังหวะนี้ เฮ้ยใช้จริงแม่งสุดยอดเลยอะ มันใช้จริงได้ผลจริงอะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนี่คือ มา ของเต็ม ตาย เฮ้ยตรงไหนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว บอทเกิด เอ้ย
Kill. Mega kill!
เฮ้ย บอทเกิด
Kill.
มาแล้วเว้ย เกิดมาแล้ว โอ้ตายรัวๆเลย ตายกันรัวๆเลยเพื่อนโอ้โหทีมกู มาวะสกาก็สู้เว้ย SMG ก็สู้นะ ไปไหนกันวะ อ๋ออยู่นู่นเหรอ อ๋ออยู่แล้ว มาเด้
Satellite scan in progress.
เด้ เฮ้ย ขึ้นมาให้กูโดนยิงนะ ไม่เอ้ย มาเด้ เดี๋ยวโอ้โห กดผิด ไม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย ไป ร่วง อี มาดี ไป แกน
Satellite scan in progress.
มาดิ
Reloading. Taking hit. Enemy spotted.
ตาย มาดิ ไอ้ยา มาดิ
Mega kill!
เอาคืนเว้ย เอ้ย เพื่อนพึ่งพาไม่ได้ก็อย่างนี้แหละ ด้านบนว่ะ ด้านบนเดือดสแกนเลยจังหวะนี้
Satellite scan in progress.
เอา เรียบร้อย สแกนเจออีกตัวหนึ่งละ ชุบเหรอ ไม่ได้ชุบ
Reloading.
เฮ้ย ใช้จริงโคตรดี ใช้จริงมันดีมากเลยจังหวะนัวๆเนี่ย ดีจัด เหมือนจะวิ่งมาตัวหนึ่งว่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ
Wicked sick!
หมดยังวะ ยังไม่หมดนี่ว่ะ
Appreciate it.
ยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหม
I'm down.
ใครล้มอีกอะโอ้โหเพื่อนกู
Reloading.
มาโหยิงกันนัวเลยตรงนั้น ปาระเบิดไป เอาไป สแกน ดิ
Satellite scan in progress.
ด้านในเหรอ โหด้านในว่ะ เรียบร้อย เอ้ยมีข้างหนึ่งหมดก่อนด้วยเหรอ <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งจะรู้ว่ะ สแกน รถเหมือนจะเป็นรถศัตรูหรือเปล่า จริงด้วยว่ะ ใครปล่อยจอย โอ้ยในนี้เดือด ข้างล่างหรือข้างบน ข้างล่างหรือข้างบน ข้างล่างว่ะ เอาล่วง
Wicked sick! I'm under attack.
ขึ้น เอ้ยใครมาใครมา เรียบร้อย
Wicked sick!
เหมือนตัว airdrop จะมีตัวหนึ่งนะ ไปนู่นแล้ว โอ้ย KG6 เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจัด แบกจัดเลยตอนนี้ มันจะมีคนตามมา สแกน ดิ
Satellite scan in progress.
สแกนดิ โอ้โอ้โอ้ ไอ้นั่นมีชุบนี่ว่ะ ด้านบนเหรอ โอเคครับ โอ้โหแม่งเอ้ยเพื่อน
I need assistance.
ร่วมทีมกู
I need assistance.
ทำอะไรกันวะ
I need assistance.
ไป
Wicked sick!
เอ้ย เดี๋ยวจัด
The safe zone has been redefined.
มาดิมาดิ มาสิพวกมึงก็มาดิ ล่วง ล่วง ไป มาสิ
Kill.
ไป ข้างบนเหรอสแกน ดิ
Satellite scan in progress.
ด้านบนว่ะ
Enemy spotted.
มาดิ
Wicked sick!
มาดิด้านล่างว่ะ ด้านล่างเต็มเลย โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่ ขึ้นมา เฮ้ยมาได้ไงวะ ไป ไป เฮ้ยมันไม่กลางร่มแล้ว ไป แป๊บนึง เอาเลือด โอ้ย มันจะยิงกูโดนอีกเนาะ แม่งเอ้ยอะไรนักหนาวะ หลบแล้วเว้ย ครู โอ้โหอะไรนักหนาวะทีมกู <laughs> ชิบหาย ทีมอะไรวะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเล่นคือมันมีประโยชน์นะแต่ถ้าเกิดทีมเป็นอย่างเงี้ยคือผมไม่ไหวจริง เล่นคนเดียวไม่ไหวนะอีกทีมนี้เขาเล่นเป็นทีมกันเลยทีมเรานี่ตายเอาตายเอาไม่ไหวจริงๆนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวละคร2ตัวนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ